หวัดดีครับพี่น้องหลวงณัฐมาแล้วครับ วันนี้หลวงณัฐ มาแกงคั่วปลามิหลังพี่น้องเล่ตัวเริ่มเลยครับ ตัวเริ่มเทิมเลย นะครับปลามิหลัง นี่ครับ ติดตามแล่กันนะครับว่าหลวงณัฐพาปลามิหลังไปแกงคั่วกับไอ้ไรนะครับ ไปครับพี่น้อง ไปแกงกันดีกว่านะครับ หลวงณัฐทำปลามิหลังเสร็จแล้วนะครับ ปลามิหลังแกงคั่ว ยอดส้มม่วงนะครับยอดส้มม่วง อันนี้แกงเทนะครับแกงเทแกงเทแกงที นี่เครื่องแกง นี่เครื่องแกง ของร้านหลวงณัฐนะครับขายที่ลาดหมองงาม ร้านหลวงณัฐให้มาเครื่องแกง วาสนาเครื่องแกงลาดหมองงามนะครับแต่ก็เคยกุ้งหมองงามนี่กินร้อยพี่น้อง ชาตรงไหนครับพี่น้อง ไปแกงกันดีวะนะครับ ไฟลุกแล้วก็ตั้งท่าเลยครับ ใส่น้ำกะทิเลยครับ ใส่น้ำทีเลยใส่น้ำเทเลย ทีแล้วครับตอนนี้ก็ ไล่เครื่องเลยครับ ใส่เครื่องเลยครับ ใส่เครื่องเลย ใส่เคยครับ เคยมองงามกินร้อยพี่น้องเออถึงเครื่องก็เครื่องของร้านค้าลงหนัดนะครับ เครื่องวัดนะขายที่ลาดมองงามนะครับ จิ้มจิ้มจิ้มกุ๊กกุ๊กกุ๊กกูเล่งกูเล่งกูเล่งให้มันเข้ากันก่อนนะครับระหว่างเครื่องกับเคย เครื่องกับเคยเข้ากันดีแล้วก็ ตักใช้น้ำแกงเลยครับ ได้ครับ ใช้ตะกี้ ให้มันละลายเข้ากัน ต่อเดียวถ้าเราใช้ ได้ถาเลยนะครับ ตัวเดียวมันเป็นก้อนนะครับ มันลายชา ใส่ไปเลยครับ ไล่เลยครับกูเล่งกูเล่งกูเล่งเลยครับ กูเล่งกูเล่งเลย น้ำล้างกรอกใส่ไปเลยครับ ตอนนี้น้ำแกงเดือดแล้วนะครับน้ำแกงเดือดแล้วใส่ปลาเลย นะครับใส่ปลาเลยใส่บั่มไปเลย พี่น้องเออ ใส่ปลาแล้วห้ามคนนะครับห้ามคน ถ้าคนนี้ทำให้ข้าว แย่ๆน้อยๆได้ น้ำตาลแว่นครับ น้ำตาลแว่นเลยใส่ไปเลย ซองแว่นครับซองแว่นเลย เกลือนะครับเกลืออย่าเพิ่งใส่มานะครับใส่นิดนึงก่อนเพราะว่า เราไม่รู้ว่า เกลือหรือเคยเนี่ยมันเค็มมากเค็มหน่อยนะครับ ใส่นิดนึงก่อน แล้วปรุงรสครับปรุงรสปรุงรสปรุงรส นะครับ ใส่ไปเลย พี่น้องครับเดือดแล้วครับ ใส่หยอดส้มม่วงเลยครับใส่ส้มม่วงเลย เด็ดใส่บีบบีบบีบเด็ดเด็ดเลยครับบีบบีบเด็ดเด็ดเลย
เขาไม่ต้องกว้าน
เอาเลยครับบีบไปเลย
ทำ ยายเหมือนเปื่อนลอง
แบบบานๆกับแบบลูกทุงกับเปือนก็คว้านนะครับปกติก็จะคว้านนะครับส้มม่วง แต่ของหลวงณัฐนี่ไม่คว้านนะครับ
ตะกวานมันคม
แบบไม่คว้าน ใส่แบบนี้เลยครับ
มีต้องไป
บีบไปเลยครับบีบไปเลย
ก็เหมือนกวนก็เหมือนกัน จะไม่ได้ถึงจะทำ
ครับบีบไปเลย บีบไปเลยครับ เดือดแล้วครับเดือดแล้วครับ พี่น้องเออได้พี่น้องอยู่น่ากินอยู่น่าร้อยพี่น้องเออ ครับพี่น้อง ได้พี่น้อง คั่วเทปลามีลังนะครับคั่วตีปลามิหลัง ยอดส้มม่วงนะครับยอดส้มม่วง ได้พี่น้องอยู่น่ากินอยู่น่าร้อยนะครับ แก่ทุกแล้วครับพี่น้องแก่ทุกแล้วครับ ได้พี่น้อง อยู่น่ากินอยู่น่าร้อยพี่น้องเออเลยพี่น้อง ชินชินพี่น้องเออ ชิมแรกครับร้อยไม่ร้อยลองชิมแรกก่อนครับ พี่น้องเอ้ยร้อนครับร้อน <laughs> ร้อนครับ ร้อยครับพี่น้องร้อยครับ สุดยอดครับสุดยอด สุดยอดครับแล่พี่น้องแล่พี่น้องแล่ปลาพี่น้อง แล่พี่น้อง แล่พี่น้องเออชินชินแล่พี่น้องเออชาติอยู่น่าร้อยนะครับ ปลามิหลังคั่วเท ยอดชะม่วง ส้มม่วงนะครับสูตรหลวงณัฐพี่น้องเออ ว่าร้อยครับ สุดยอดครับ พร้อมเสิร์ฟกับพี่น้อง